สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จกรุวัดดักคะนน ปีพ.ศ. 2455 สำหรับในคลิปนี้นะคะ เป็นเนื้อใบลานค่ะ แล้วต้องแจ้งไว้ล่วงหน้าว่า พระองค์นี้นะคะ เป็นพระฝากขายนะคะ หมายความว่ามีเจ้าของพระเป็นอีกคนหนึ่งเขาฝากอิ่มมาขาย อิ่มไม่ใช่เจ้าของพระนะคะ ในคลิปนี้นะคะ องค์พระจะมาพร้อมกับกรอบสแตนเลสค่ะ พระสมเด็จกรุวัดดักคะนน ปีพ.ศ. 2455 นะคะ ณ ปีนี้ก็ปี 2567 อายุองค์พระก็อยู่ที่ประมาณ 112 ปีนะคะ สำหรับคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็จะเห็นว่าอิ่มก็ได้แจ้งนะคะ ทั้งวิธีดูพระสมเด็จกรุวัดดักคะนนนะคะ แล้วก็ ทั้งที่ บอกนะคะ ประวัติการสร้างนะคะ ซึ่งใครสนใจก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะคะ คลิปเก่าๆนะคะ หรือไม่ก็ถ้าใครสนใจอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ก็ไปดูนะคะ ในเว็บไซต์ต่างๆที่เซียนพระสายตรงเขาก็สอนวิธีดูอยู่นะคะ แล้วก็มีประวัติการสร้างนะคะ ดังนั้นอิ่มจะเล่าคร่าวๆนะคะ ในคลิปนี้แค่ว่า พระสมเด็จกรุวัดดักคะนนนะคะ ถูกสร้างโดยหลวงพ่ออยู่ เจ้าวาดวัดดักคะนนณ เวลานั้นนะคะ ท่านได้นำมวลสารพระสมเด็จกรุเก่านะคะ ก็คือกรุบางขุนพรหมนะคะ แล้วก็มีมวลสารจากหลวงพ่อคงวัดบางกะพีและหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ โดยที่ทั้ง3ท่านเนี่ยนะคะ เป็น สหายธรรมกันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นจึงร่วมเสกร่วมสร้างพระนะคะ รุ่นนี้นะคะ จากนั้นก็นำเข้ากรุนะคะ สำหรับเนื้อใบลานสีดำนะคะ จะเห็นได้ว่าด้านหลังนะคะ องค์พระนะคะ ก็จะเป็นรูปเหมือนนะคะ หลวงพ่ออยู่วัดดักคะนนนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายอยู่แล้วนะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่าองค์พระนะคะมีความสูงกว่าเหรียญ10 บาทไปเกือบ2เท่าเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปจะมีคำว่าคำอธิบายเพิ่มเติมคลิกตรงนั้นอิ่มแจ้ง ID Line เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็นะคะมีFacebook นะคะ ซึ่งเป็น Facebook ส่วนตัวอิ่มก็สามารถทักMessenger ได้นะคะ แต่สะดวกสุดก็คือ LINE นะคะ เพราะมันจะมีความรวดเร็วในการคุยแชทนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ